โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ซีรีส์สายฟรีจริงๆนะจ๊ะนะครับผม วันนี้ก็ครบรอบ 1 ปีนะสำหรับ ID นี้ ID นี้ผมเริ่มทำคลิป ก็คือวันที่ 6 กันยานะครับผม ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 6 กันยานะ แต่เป็นเวลา 0123 เป็นแบบ โอ้โหเลขที่สวยมากนะ คลิปนี้ก็ ครบรอบ 1 ปี สำหรับ ID สายฟรี ก็จะมารีวิวกันสัก เล็กน้อยว่า 1 ปีเนี้ยมัน แบบเติบโตหรือว่า ได้ตัวละครอะไรเยอะขนาดไหนนะ 1 ปีผมก็ได้เลเวล แค่ 52 master แค่นั้นนะ คือมันไม่ค่อยได้ดันเวลนะ ส่วนมากก็จะแค่ฟาร์ม ภารกิจเลยประมาณนี้ นี่นะหน้าทีมผมก็มีเนี่ย เป็นบาวช้างนะ เป็น บาวช้างพรสวรรค์1นะ แล้วก็มีบอสมืดแม็ก เป็นตัวแม็ก2ตัวนะ แล้วก็มีเป็นไทโยแม็ก คังกุระดาวิชี่นะ กบเลียวนาร์ดบิน เทนกะ แล้วก็ เจสสิก้าแม่ชี แล้วก็ เจสสิก้าแดง นายอำเภอนะ ทีม2ก็เป็นทีมการบินนะครับผม แค่เปลี่ยนจากนายอำเภอเป็นหมากรุกนะ ส่วนทีม P100 ก็ทีม 5 นะครับผม นี่ ผมใช้ทีม P100 แค่ทีมเดียวนะ ก็คือทีม B ส่วนทีม A ผมก็เป็นทีมแบบ ตีด่านปกติเลย ตัวละครผมนะ ก็ประมาณนี้เลย บาวช้างบอสมืดนะแม่ชีไทโย คางูระ เทนกะดาวิชี่นะเลโอนาร์ดบิน อันนี้เป็น เซลลี่เขียวนะ อันนี้เป็นตัวฟรีนะเนี่ยเป็นตัวคอมโบฟรีนะครับผม นี่บาทหลวงผมก็มีนะ อนุบิสก็มีตัวนี้เป็นตัวคู่รอง เป็นเกณฑ์ อันนี้ก็เป็นตัวคู่รองเหมือนกันชินโซนะ ก็ส่วนมากนะ ผมก็สุ่มคอลโบทุกคอลโบ เดือนไหนโหดผมสุ่มทุกเดือนนะ แต่ผมก็ได้แค่นี้แหละนะ คือมัน ค่อนข้างที่จะ สุ่มได้ค่อนข้างที่ยากนะ1 ปีมันก็ ไม่นานนะ แป๊บเดียว คือ ผมแบบ สุ่มทุกเดือนนะแต่ว่ามันก็ ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นสายฟรีนะก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะเป็นปกตินะ อ่ะมาดูเกียร์กันสักนิดนึง เกียร์ก็8ดาว3ชิ้นช่องหน้านะ7ดาว2ชิ้นมีโดน1ชิ้น ช่องกลางเป็นเกียร์8ดาวก็2ชิ้น7ดาวก็3ชิ้นมีอัปเกรดธาตุชิ้นเดียวเหมือนกัน ช่อง ท้ายก็7ดาวไอ้8ดาว4ชิ้น7ดาวอีก3ชิ้นนะ มีอัปเกรดธาตุ1ชิ้นเหมือนกันไอดีนี้ ลีกไอดีนี้ก็จบอยู่ที่ ลีกทอง นะทอง1ถ้าแบบขยันหน่อยก็เพชร3เพชร2อะไรเงี้ยนะ คือมันต้องรีหาทีมตีค่อนข้างที่จะ ต้องรีหาอยู่นะเพราะว่า สมัยนี้ก็ เกมแบบเอาตู้ มาให้เปิดบ่อยนะ คนอาจจะมีบอสมืดเยอะนะครับผมสมัยนี้ นี่ มา บอสมืด นี่นะ ก็ใครยังไม่มีก็ไปสุ่มหานะครับผม รีบหากันนะ ผมก็ได้มาแล้ว ไอดีนี้ผมก็เล่นตัวตอนช่วงบอสมืดเข้ามาใหม่ๆนั่นแหละ ตอนนี้บอสมืดก็1ปีละ ครบ1ปีสำหรับบอสมืดเข้ามาในเกมนี้เฮ้ย มันมีโรงแรมด้วยนะ ในตู้นี้เฮ้ยไปสุ่มหากันนะครับผม น่าจะมีนายอำเภอด้วย ตัวโหดนะครับผมใช้คอมโบบิดดุ ไอดี1ปี ก็ ประมาณนี้นะ ได้ประมาณนี้นะก็ดีแล้วผมคิดว่า โอเคแล้วตัวปิดมาดุริยาง ดุริยางนี่ดีนะมีบัฟอมตะบัฟเลือดบัฟวิ่งนะ มันเป็นตัวเก่าแล้วเนาะ โอเค เราก็สุ่มไปนะผมเป็นตอนนั้นผมก็เริ่ม 10.5 อันนี้ก็เป็น 11.5 แล้วนะ ก็ผ่านไปค่อนข้างที่จะเร็วอยู่เหมือนกัน ผ่านไปเร็วไม่เป็นไรนะผมคือผมไม่ได้อะไรเลยนะ ตั้งแต่ผมแบบ เริ่มปั้นไอดีนี้มานะก็ คือมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างโคโลโบที่แล้วก็ไม่ได้นะ ก็พลาดไปนะทั้ง เดนจิทั้ง พาวเวอร์ไม่ได้นะผมสุ่มละ ผมแบบ สุ่มหมดตัวเลยไม่ได้ ช่วงที่ผมเปิดเทอมผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ ลงคลิปไม่ค่อยได้ฟาร์มสักเท่าไหร่นะ ก็เพิ่งได้กลับมาลงคลิปได้มาฟาร์มเนี่ยแหละก็ เพราะว่าช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงที่ กำลังจะใกล้ปิดเทอมนะ ก็ปิดเทอมแล้วล่ะพูดง่ายๆบางวิชาก็ปิดคอร์สอะไรอย่างเงี้ยนะ บางวิชาก็ยังได้ไปอยู่นะ ก็เลยได้มีเวลามาอัดคลิปลงนะ นี่บ่าวช้างพรสวรรค์หนึ่งผมก็ได้ทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ skill ก็ระหว่างการต่อสู้มีโอกาส ระดับหนึ่งที่จะฟื้นฟู 50% ทุก ครั้งที่โจมตีครบ2ครั้ง แต่ที่ผมเข้าใจก็น่าจะแบบ ระหว่างการโจมตีเนี่ยก็มีโอกาสฟื้นฟู 50% จากการที่ใช้ skill เนี่ย นะ ก็มีโอกาส น่าจะประมาณนั้น อันนี้ผมต้องหา อันนี้ให้มันนะ เขาเรียกว่า ร่างโคลน บอสมืดผมก็ยังไม่มีร่างโคลนนะ ผมใช้ตัวรีไปแล้ว ผมก็รีได้ฟื้นพลัง ในชิ้นนี้ดีนะ หมวกฟางเนี่ยแลกมาไว้นะผมใครมี power เอาไปยัด power ได้นะ ส่วนผมไม่มีนะ ผมก็ต้อง สู้ต่อไป เพราะว่าผมไม่มี power นะ มา เดี๋ยวเรามาลอง บ่าวช้าง พรสวรรค์ ให้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึง Ranger โอเคนี่ ขายเลย ร้อย เดี๋ยวผมมาลองพรสวรรค์ บ่าวช้างให้ดู ไม่รู้มันเป็นไงนะ โอกาสฟื้นฟูของมันเนี่ย เอาปลามาอีกตัวนึง บับ ผมไม่รู้ว่ามันทำไง มันไม่ออกนะ มันอาจจะเป็น skill แบบฟื้นฟูแบบ มีสีเขียวๆ ออกจากตัวมันนะ แต่ผมไม่เห็นนะ มาเดี๋ยวเรา PVP สัก เกม 2 เกมไป ทีมนี้เดี๋ยวผมลอง ขอลองเชิงแล้วกันนะ เขามีตัวบินแล้วตัวกันบินไปนะ ไป ลองเชิง ลองเชิง เดือนหน้าก็โคโลโบอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าจะไม่สุ่มนะ สำหรับ หลายๆ ID เลย คิดว่าจะไม่สุ่ม เพราะว่าผมไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ ถ้ามันเมตาเราค่อยไปเก็บในอนาคตนะ เพราะมันมาอยู่แล้วนะแสงมืดนะ กลับมาให้เราสุ่มอยู่แล้ว แสงมืด ไม่ต้องห่วง ไป ต่อ ทีมนี้น่าเล่นนะ แต่ก็น่ากลัวนะ สล็อตมีโดนนะ บอสมืดก็มีโดนว่ะเดี๋ยวผม ลองให้ดูแล้วกัน ว่าสู้ได้ไม่ได้ก็ ค่อยว่ากันอีกที ไป ลองเลย ลองของนะ ลองของนะ เรามีบอสมืดกับบอสช้างนะ กับบอสช้างเพื่อพรสวรรค์หนึ่ง ดูทรงแล้วน่าจะโดน ใช้คอมโบล้างบางไปก่อน จังหวะนี้ ผมโดนแข็ง โลมา โลกันทีมเราไปก่อน คือ สล็อตมันตันแม่นนะ เพราะมันมีโดนแน่นอนนะ ทีมเขานะ แล้วก็มีเพิ่มแร่พันธุ์อีก โอ้ย โดนนะ เพิ่มแร่อย่างลืมอ่ะ สวนน้อง สวนให้ได้ ผมมีรี skill 2ตัวเลยนะ ทั้งไทโยทั้งคางูระ รี skill นะ รีแล้วรีอีกอะโดนผมอะ นี่ไง เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ คือตอนนี้ combo เพิ่มแร่พันธุ์ค่อนข้างที่จะโหด ผมคิดว่าเกมต้องเอา หยุดแร่พันธุ์มานะ ก็ต่อต้านแร่พันธุ์นะ ตัวล่าสุดนี้ก็มีนะต่อต้านแร่พันธุ์ ถ้าใครไม่มีตัวแบบ ยืนก็เอามาเล่นได้นะ มันเป็นตัวยืนป่วนด้วยนะ ส่งแบบทีม เราไป ข้างหน้านะ โหดนะ ถ้าใครแบบมีตัว แบบแท้งโหดๆอะไรเงี้ย เดนจิเงี้ย ส่งแบบเดนจิไปป่วนเนี่ย ถือว่าโหดนะ ผมว่าน่าจะโหดเอาเรื่อง เพราะว่ามันก็เป็นตัวป่วนนะ เป็นแท้งสายป่วน ก็ลอง ไปปรับใช้กับทีมตัวเองดูนะผม ถ้าใครแบบ คิดว่ามันน่ารักอะไรเงี้ยก็ปั้นเล่นแบบ ชิวๆสนุกสนุกได้นะครับ เกมนี้มันเป็นเกมแบบ สนุกและเล่นชิวๆนะ มาโดนผม นี่ มันต้องรีหาทีมที่เราคิดว่าไหวนะ ที่จริงมันก็ขึ้นได้เพชร3เพชร2นะ ถ้าขยันเล่นนะ แต่ผมไม่ได้ขยันเล่นไง ผมมาเอามันได้แบบ สัปดาห์ละ100เพชรผมก็ พอใจแล้วนะ นี่ ไม่ขนลงผมก็ไม่ค่อยได้เก็บนะ เพราะว่า ยังไม่ได้ จะอยากเล่น เขาเรียกว่าไง อันนั้นผมสุ่ม โชว์สักหนึ่งรอบเผื่อแบบฟุกได้นะ รอบเดียวพอนะ เพราะว่าจะเก็บ ไปสุ่ม อีกรอบนึงแล้วกัน ได้โทเค็น1,000พอดี โอเค เพราะผมอยากจะเก็บไปสุ่มโคโบนะ เพราะว่ากบผมนี่ มันก็ล้นคลังอยู่นะ ไอ้ล้นคลังเนี่ย ทั้งไฮเปอร์ มันก็ไม่ล้นหรอก อันต้าผมมีแค่30ตัว แสงมืดผม โอ้ ผมมีไอ้ตัวนี้ด้วยวะ แซนต้าจิ๋ว โอเค นี่ ทีมผมก็ประมาณนี้แหละ 1 ปี อาจจะไม่ได้โหดอะไรมากมายนะผม แต่ว่า ผมมีตัวเมตา นะ ถึง2ตัวเลย ทั้งบอสมืดและบาวช้างนะ บาวช้างผมก็มีพรสวรรค์ ไอ้นี้ต้องอีก ยาวไกลนะครับผม ซีรีส์นี้ก็ ชิวๆไปเล่นไป ชิวๆ นี่ ผมก็ได้ประมาณนี้ ปีหนึ่ง ก็ เส้นทางอีกยาวไกลสำหรับ ID นี้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ